สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะจัด tier list นะครับในกิจของเรื่องราวทีมชาติก็คือเป็นสัปดาห์ของฮอลแลนด์นั่นเองหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับก็จะมีนักเตะเนี่ยประมาณนี้ก็คือการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุด แล้วก็การแลกเปลี่ยนตัวไหนแบบคุ้มมั่งพลังดูแบบอนาคตบ้างนะครับ ผมก็จะแนะนำเลยนะครับ โอเคครับก็มาตัวแรกเลยครับก็จะเป็นไลกานะครับที่ใช้ 1,000 จิ๊กซอว์นะครับก็ได้ OVR ที่สูงสุดเลยคือ1,000ครับจริงๆอ่ะถามว่ามันคุ้มไหมก็คุ้มแน่นอนครับเพราะว่า 1,000 จิ๊กซอว์ได้ OVR 115นะครับตัวเนี้ยก็จะเหมาะกับยืน CDM คู่มากกว่าถามว่าเดี่ยวเนี่ยยืนได้ไหมส่วนใหญ่เนี่ยไลกาเนี่ยมันจะเติมสูงด้วยครับแล้วก็ work rate ตัวนี้ก็เป็นแบบสูงๆนะครับก็เหมาะกับคนที่แบบว่าเล่น CDM คู่มากกว่า ตัวเนี้ยจะให้ feel ในการเล่นเหมือนวีล่าครับแล้วก็ AI เนี่ยของไลกาเนี่ยดีอยู่แล้วแค่พลังแฝงแล้วก็ work rate เนี่ยหรือว่า skill move เนี่ยที่ได้แค่ 3 ดาวเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียของไลกานะครับตัวนี้ก็ใครที่แบบลังเลอยู่ก็สามารถได้แลกได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆสำหรับแฟรงค์ไลกาตัวนี้ผมให้เป็น S บวกก็แลกได้เลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นสไนเดอร์นะครับ OVR 115 เช่นกันนะครับ แล้วก็ใช้จิ๊กซอว์โคตรน้อยคือคุ้มมากๆครับ จริงๆอ่ะไส้ในหรือพลังในเรื่องของตัวเลขเนี่ยคือมันน้อยกว่าพวก113 บางตัวอีกเช่นชาวตันอะไรอย่างเงี้ยแต่ boost ของสไนเดอร์เนี่ยดีมากๆครับสามารถยืนด้านข้างก็ได้ยืนตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ถนัด 2 เท้า work rate ก็จะเป็นแบบสูงต่ำนะครับ แล้วก็เท้าที่ถนัดคือเท้า 55 skill move คือ 4 ดาว สามารถเล่น CM ฝั่งซ้ายก็ได้ ฝั่งขวาก็ได้ ตรงกลางก็ได้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะสบาย speed ต้นเนี่ยคือจิตใจอยู่แล้ว ตัวนี้ก็แลกได้เลยครับสำหรับสไนเดอร์ผมก็ยังให้เป็น S บวกสำหรับกิจนี้นะสไนเดอร์คือคุ้มมากๆนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นพี่ม้าครับเวอร์นิตลอย ตัวนี้ข้อเสียเลยคือ 3 ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ติดอ่ะผมว่ามันเล่นได้ค่อนข้างที่จะชิลนะ ก็เน้นเรื่องของ skill roulette นะครับ เพราะว่า boost ของรุดฟานิตลอยอ่ะมันเป็น boost Poacher ก็คือบวก speed ต้นแบบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับนักเตะตัวใหญ่ๆด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือ skill move คือ 3 ดาวนะครับ แล้วก็พลังงานที่แบบไม่ได้เยอะนะครับ ถามว่าเอามาเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ ก็ใช้จิ๊กซอว์อยู่แค่ 500 ก็ถือว่าไม่แพงสำหรับการแลก OVR 114นะตัวนี้ผมให้แค่ A บวกนะสำหรับรุสลิตลอยนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นคูมันนะครับ ตัวเนี้ยก็หลายๆคนเนี่ยลังเลอยู่ว่าจะเอามายืน CDM เดี่ยวดีไหมนะครับ ก็ลังเลกับไลกาดไลกาเนี่ยมันเป็น work rate ที่เป็นแบบว่าสูงๆก็คือมันจะเติมค่อนข้างที่จะสูงนะสำหรับไลกานะครับ ส่วนคูมันเนี่ยมันปรับ work rate ใหม่แล้วแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบสูงๆแต่ตอนนี้มันเป็นแบบกลางสูงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งรองอ่ะมันมี CDM สามารถเล่น CDM ก็ได้ CB ก็ได้ แล้วก็พลังแฝงของคูมันเนี่ยค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเน้น tackle ส่งไกลยิงไกลก็โอเคนะครับ เรื่องของ speed นะอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ แล้วก็การส่งบอลอะไรดีหมดเลย พลังเกมรับคือเยอะมาก พลังงาน 82 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของเท้าซ้ายที่จ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับ ก็คูมันถามว่าเอาไปเล่น CDM เดี่ยวได้ไหมผมว่าน่าเล่นกว่าไลกานะ ถ้าเกิดเลือกเอา CDM สักตัวหนึ่งผมว่าไลกาเนี่ยเหมาะกับคู่นะครับยืน CDM คู่ ส่วนคูมันอ่ะเล่น CB ก็ได้หรือว่า CDM เดี่ยวก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S บวกนะสำหรับคูมันในกิจนี้นะครับ ก็แลกค่อนข้างที่จะคุ้ม 800 จิ๊กซอว์ได้ OVR ตั้ง 115 นะครับส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นกองกลางตัวรุกแล้วก็ CDM ตัวเนี้ย2ตัวนี้ตัดไปเลยเลยครับแล้วก็จะเป็นแบ็คขวาอย่างทิมเบอร์นะครับทิมเบอร์เนี่ยก็เป็นแบ็คขวาอารมณ์เหมือนลิสเจมนะครับแต่ตำแหน่งรองสามารถเล่นแบ็คซ้ายได้แต่เอาไปเล่นแบ็คขวาก็พอละตัวเนี้ยรูปร่างคล้ายๆลิสเจมเลย work rate เป็นแบบกลางสูงแล้วก็ใช้จิ๊กซอว์คือไม่ได้เยอะนะ200จิ๊กซอว์สามารถแลกเอามาใช้งานได้นะครับแต่โดยรวมแล้วใครที่แบบมีไหวหรือว่าไปตัวอื่นได้นะผมว่าไปตัวอื่นดีกว่านะเพราะว่าตัวเนี้ยพลังงานไม่ได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ระยะยาวก็ไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ก็เชียร์แค่ A บวกนะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นใครเนี่ยเดฟานกองหลัง อันนี้มันอยู่เคยอยู่อินเตอร์นะตอนนี้อยู่อินเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะใช่นะน่าจะอยู่อินเตอร์อยู่นะครับก็ความไวก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ไหวอยู่นะครับความไวประมาณ100ต้นๆเองส่วนเรื่องของพลังเกมรับ134แล้วก็สภาพร่างกาย300ตัวนี้ก็ไม่ต้องแลกผมว่าไม่ไหวนะผมว่ามันช้าไปหน่อยตัวนี้ตัดไปเลยครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นไคเวิร์ดนะครับตัวนี้กองกลางตัวรุกอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ boost เนี่ยเป็นแบบ half winger คือเหมาะกับยืน CM ด้านข้างมากกว่ายืนด้านซ้ายอยู่หรือด้านขวานะครับตัวนี้มีพลังแฝง playmaker ด้วยครับความไวอยู่ในเกณฑ์กำลังดีเลยแล้วก็การส่งบอลการเลี้ยงบอลก็ดีด้วยครับข้อเสียเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของพลังงานที่แบบดูไม่ค่อยเยอะแล้วก็การจบสกอร์ที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับสามารถเล่น CM ฝั่งซ้ายหรือว่าตรงกลางได้หมดเลยแต่ผมเชียร์เป็น CM ฝั่งซ้ายเหมาะกับคนที่เล่นแบบแผน 4-2-2 4-2-3-1 ดีกว่าครับเพราะว่า boost เนี่ยมันเป็น half winger นะครับใช้ 100 จิ๊กซอว์ผมว่าโอเคนะแล้วก็ค่อนข้างเยี่ยมคุ้มนะครับตัวนี้ผมก็ให้เป็น A บวกนะสำหรับไคเวิร์ดนะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นดุมฟี่นะครับเป็นแบ็คขวาที่อยู่ใน stat ค่อนข้างจะดีนะครับใช้จิ๊กซอว์อยู่ที่ 450 ค่อนข้างเที่ยวคุ้มนะ OVR 103 มีwork rate ที่เป็นแบบสูงๆนะครับรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็มีพลังแฝงทุ่มไกลนะครับความไวอยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับแล้วก็ฟังเกมรับคือโคตรเยอะเลยข้อเสียน่าจะเป็นเรื่องของ speed ต้นความคล่องตัวแล้วก็การส่งบอลที่แบบดูไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ boost เนี่ยเป็น boost เกมรับอารมณ์เหมือนแบบฟูลแบ็กเกมรับจัดๆเลยนะครับก็ตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่แล้วก็เฟี้ยวมากๆใครที่แบบมีงบจิ๊กซอว์ประมาณ 450 ผมว่าไม่ต้องลังเลสามารถแลกได้เลยนะครับตัวนี้ผมก็ให้เป็น S นะสำหรับดุมฟี่นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเมอร์เลนนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะมี speed ค่อนข้างที่จะดีนะครับ boost เป็นแบบinside forward นะครับก็เป็นปีกที่หักปั่นเข้าไปข้างในนะครับก็ความไวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แล้วในเรื่องของความไวเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณวิ่ง 135 ก็คือโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอล 132 ข้อเสียน่าจะเป็นเรื่องของเท้าซ้ายที่เป็นเท้าซ้าย4นะครับแล้วก็พลังงานที่ไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้ก็เอามาเล่นหน้าคู่หรือปีกขวาก็ได้ครับเพราะว่ามีความไวสูงแล้วก็ใช้จิ๊กซอว์น้อยมากๆสำหรับเมอร์เลนผมก็ยังให้เป็น S นะสำหรับเมอร์เลนตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเดยองนะครับตัวนี้ก็เป็นกองกลางตัวทำเกมครับที่มาในตำแหน่ง CM ครับ boost เป็น deep lying playmaker นะครับเป็นตัวทำเกมแน่นอนนะครับ work rate เป็นแบบสูงกลาง boost ค่อนข้างเยอะดีนะพลังแฝงมีแค่ playmaker แล้วก็ตำแหน่งรองเนี่ยเล่น CDM ได้นะครับข้อเสียของเดยองเลยหลักๆเลยคือเรื่องของเท้าซ้ายที่การยิงแล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเดยองเป็นตัวที่แบบยิงไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับเท้าซ้ายเนี่ยก็ไม่ดีด้วยเท้าขวาก็ไม่ดีด้วยนะครับส่วนเรื่องของการส่งบอลการปั้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะดีถ้าเกิดอยู่ในเหลี่ยมเท้าขวาจริงๆเดยองควรทำเท้าซ้ายเป็น4นะผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆนะครับก็น่าเสียดายตัวนี้ก็ใช้จิ๊กซอว์อยู่ที่ประมาณ800ก็ผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มนะสำหรับเดยองแค่ข้อเสียเลยคือเท้าซ้ายนะเท่านั้นเองตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกักโปนะครับที่มาในตำแหน่ง LW นะครับแต่สามารถเล่น LM ได้นะกักโปข้อเสียเลยคือพลังงานมันไม่เยอะๆนะครับแล้วก็รูปร่างคือตัวใหญ่มากเล่นยากมากๆครับถ้าใครอยากให้กักโปมันวิ่งไวๆหน่อยอ่ะก็แนะนำให้กด skill roulette เนี่ยค่อนข้างจะเฟี้ยวมากแล้วก็ boost เนี่ยค่อนข้างจะบวกในเรื่องของพลังค่อนข้างจะสูงนะครับ boost มันจะเป็นwinger นะครับเป็นปีกตัวทำเกมปีก playmaker อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ boost เนี่ยบวก speed ต้นแล้วก็บวก speed ปลายค่อนข้างจะสูงตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ A บวกนะสำหรับกักโปครับก็เอามาเล่นได้ชิวๆผมว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับกักโปใครที่แบบสายเป็นสายแบบ roulette หรือว่าเปลี่ยนเลนก็เอามาเล่นได้แบบชิวๆนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นฟานไดนะตัวนี้ก็หลายๆคนก็ถามหาเหมือนกันนะครับฟานไดโคตรแพงครับ1,200จริง AI ของฟานไดมันดีอยู่แล้วแต่ด้วยของพลังแล้วก็เรื่องของพลังแฝงเนี่ยที่โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะๆนะครับใครที่เล่นฟันไดก็จะรู้ว่าฟันไดเนี่ยมันข้อดีเลยคือลูกกลางอากาศแล้วก็ AI เนี่ยดีมากๆนะครับตัวนี้ความคุ้มค่าผมว่ามองผ่านไปเลยว่าแต่ถ้าความเก่งมันอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ฟันไดกับตันอะไรแบบนี้มากกว่าหรือว่าฟันไดบอลลงดอนะครับก็ยังอยู่ใน tier S นะสำหรับฟันไดก็ไม่ค่อยคุ้มนะ1,200ผมว่าเฉลี่ยไปยังตัวอื่นยังโอเคอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแลกคูมันหรือว่าแลกสไนเดอร์1,600เพิ่มอีก400ได้ 2 ตัวดีกว่านะครับส่วนตัวท้ายก็จะเป็นเดปายนะข้อดีของเดปายเลยคือ skill move 5ดาวนะครับแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งครับก็คือตำแหน่งเดียวนั่นแหละคือ LW นั่นเองหรือว่าเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวได้หมดครับข้อเสียเลยคือเท้าซ้ายครับเท้าซ้ายแล้วก็พลังงานที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็ boost ของเดปายเนี่ยเป็นadvanced forward นะครับก็คือเป็นกองหน้าตัวทำเกมนะครับสามารถลงมารับบอลแล้วก็ปั้นอะไรเองได้หมดเลยนะครับแล้วก็ข้อดีเลยคือskill move 5ดาว work rate ดีนะครับข้อเสียก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับเท้าซ้ายไม่ดีแล้วก็พลังงานน้อยมากๆก็สามารถเอาไปเล่นได้อยู่สำหรับเดปายผมก็ยังให้เป็นประมาณสัก A บวกนะจริงๆกักโปก็ขึ้นได้นะจริงๆอ่ะเพราะว่ามัน roulette มันค่อนข้างที่จะวิ่งไวมากๆนะครับแล้วก็ จริงๆผมว่าขึ้นได้นะฟันไดเนี่ยเอ้ยฟันไดอยู่ตรง S เด็พูดผิดเนี่ยฟันไดอยู่ประมาณนี้เมื่อกี้ผมสลับตัวกันเนี่ยเมื่อกี้กักโปเนี่ยลงมาอันนี้กักโปอ่ะลงมา A บวกเดปาย A บวกแล้วกันเนี่ย A บวกนะครับประมาณนี้แหละกำลังสวยอยู่พวก S พวกตัว S บวกเนี่ยผมว่า 3 ตัวบนเนี่ยรายการพวกนี้หน้าแรกที่สุดละแล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกนี้มันอาจจะมีจิ๊กซอว์ที่แบบว่าไม่ค่อยคุ้มเช่นฟันไดเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะครับดุมฟี่เดยองเนี่ยโอเคเลยนะครับแล้วก็เมอร์เลนเนี่ยเฟี้ยวนะตัวนี้นะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ